อี เออเรียบร้อยหัวแตกเอาเลยเลยโอ้โห กลางวงกลางวงโคโน่นี่แอบครับแอบครับแอบหลังไอ้วอ สวยมั้ย
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน สาม โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ ไอ ดี เกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยเกรียนทุกท่านนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วเย้ผู้ชมวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม Free Fire ท่านผู้ชมเป็นเวอร์ชั่นธรรมดาท่านผู้ชมครับนี่ก็ท่านผู้ชมครับเราจะมาสุ่มกิจกรรมใหม่กันท่านผู้ชมก็คือคาตานะลายครามท่านผู้ชมครับโอ้โหบอกเลยว่าโคตรเท่ท่านผู้ชมแล้วก็มี ice wall มาด้วยท่านผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้เล่นยังไงและเป็นยังไงก็ไปดูคลิปกันเลยท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยท่านผู้ชม มาครับผู้ชมครับกิจกรรมเป็นยังไงเอ่ยฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหกิจกรรมนี้ อึ้งเลยผู้ชมครับ โอเคกิจกรรมเปิดไพ่ผู้ชมครับก็ผมจะอธิบายแบบคร่าวๆผู้ชมมันเคยมาแล้วก็คือในไพ่สามใบนี้ผู้ชมเป็นการสุ่มเปิดจะเสียค่าเปิดผู้ชมแต่ละใบจะมีราคาขึ้นไปผู้ชมครับครั้งแรกใบแรกผู้ชมที่เราเปิดอยู่ที่ยี่สิบเก้าเพชรผู้ชมครับแล้วใบต่อไปก็จะขึ้นราคาเรื่อยเท่าไหร่เดี๋ยวผมบอกอีกทีผู้ชมครับแล้วก็ โอกาสที่จะได้ของรางวัลในนี้ก็คือจะสลับเราจะในสามใบนี้จะมีของรางวัลสามอย่างที่อยู่ฝั่งนี้ผู้ชมครับก็คือง่ายๆว่า ถ้าไม่เจอของรางวัลที่เราอยากได้อย่าเปิดท่านผู้ชมครับ กิจกรรมแบบนี้คือหลักๆอ่ะไม่หมดเพชรกับการเปิดท่านผู้ชมหมดเพชรกับการรีจริงๆนะครับเพราะว่าถ้ารีแล้วไม่เจอแบบพวกคาตานะพวกไอวอลที่เราอยากได้อะ น้องเปิดยังไงน้องก็ไม่เจอครับเพราะฉะนั้นต้องรีให้เจอก่อนนะถ้าเกิดของที่เราอยากได้อยู่ฝั่งนี้เราถึงจะเปิดเจอในสามใบนี้นะท่านผู้ชม ถ้าของที่เราอยากได้ไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ เราจะเปิดในสามในการ์ดสามใบนี้เปิดยังไงก็ไม่เจอท่านผู้ชมครับและเราเปิดได้แค่สามใบเมื่อเปิดครบสามใบแต่ถ้าเราอยากได้ของในนี้หมดแล้วเราเปิดครบสามใบแล้วเราอยากจะเปิดการ์ดใบอื่นเราสามารถรีตรงนี้ได้คุณผู้ชมโอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยแล้วกัน เอ่อสามใบนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่ใช่ของที่ผมอยากได้คุณผู้ชมผมขอรีนะ รีฟรีครั้งแรกคุณผู้ชมให้ชุด ไม่ก็ยังไม่ใช่ของที่ผมอยากได้อยู่ดีคุณผู้ชมครับรีฟรีสามครั้งโอ้ที่เที่ยวนี้ดีคุณผู้ชม เอ้ยเจอไอวอลคุณผู้ชม ไอวอลใหม่ แต่ใจจริงผมอยากได้คาตานะมากกว่าคุณผู้ชมแต่ว่า ก็ไอวอลใหม่ก็สวยคุณผู้ชมเอาไปรีวิวให้หมดแล้วกันเปิดไปแล้วคุณผู้ชมเมื่อรีได้ของที่เราต้องการเราก็กดเปิดไปเลยคุณผู้ชมหลอกนะไม่เปิดอันแรกหรอกผมรู้ว่าเขาจะหลอกผมแล้วเขาจะให้ผมเปิด อันแรกมันมีอะไร โอ้พอกันคุณผู้ชมครับครั้งแรกยี่สิบเก้าเพชรครั้งที่สองร้อยเก้าสิบเก้าครั้งที่สามห้าร้อยเก้าสิบเก้าคุณผู้ชมครับรวมทั้งหมดแล้วก็ เท่าไหร่อันนี้ หกแปด ประมาณเกือบพันเพชรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมบวกเลยดีกว่าคุณผู้ชมครับเครื่องคิดเลขอยู่ไหนเนี่ย ก็ยี่สิบเก้า บวกหนึ่งเก้าเก้า บวกห้าเก้าเก้า แปดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรท่านผู้ชมครับการเปิดการ์ดทั้งหมดแปดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรแต่ต้องรีให้เจอของที่เราต้องการก่อนท่านผู้ชมครับเราก็จะเสียแปดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรในการรับของโอเคได้วอลแล้ว ต่อไปก็เหลือคาตานะที่ผมต้องเอาท่านผู้ชม เห็นไหมท่านผู้ชมครับพอหมดการรีฟรีปุ๊บเราจะเจอแบบเนี้ยรีสิบเก้าเพชรเนี่ยหลักๆคนจะหมดเงินกับการรีท่านผู้ชมจริงๆนะผมขอรีมันถ้าผมไม่เจอของที่ผมต้องการในห้ารอบผมก็จะไม่รีต่อท่านผู้ชมครับเพราะมันเปลืองเงินท่านผู้ชม ตอนนี้ได้ไอวอลมาแล้วต่อไปที่ผมอยากได้คือคาตานะผมเชื่อว่าหลายคนอยากเห็นคาตานะว่าสวยไหม ไม่เจอท่านผู้ชมรีไปสองรอบนะรีเสียเพชรไปสองรอบแล้วตอนนี้สี่สิบ เอ่อสามสิบแปดเพชรแล้วท่านผู้ชมครับไม่ออกไม่เจอไม่เจอ โอ้โห เสียเพชรไปสามรอบตอนนี้ ห้าสิบเจ็ดเพชรยังไม่เจอ สี่รอบท่านผู้ชม เอ่อเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบหกเพชรยังไม่เจอท่านผู้ชม โอ้ ผมไม่เครียดกับการเปิดนะผมเครียดกับการรีนะท่านผู้ชม ผมว่าบางคนรีเป็นพันเอ้าคาตานะนี่เจอแล้วท่านผู้ชมโอเคใช่ปะเนี่ยใช่ท่านผู้ชมเจอคาตานะแล้วโอเคครับทีนี้ก็ได้เวลาจัดการแล้วท่านผู้ชมมา เรียงไปเลยท่านผู้ชมครับยังไงก็หมด ผมว่ายังไงก็หมด ผมว่ายังไงมันก็ ล็อกนั่นไง มาท่านผู้ชม โอเคได้แล้วท่านผู้ชมครับคาตานะท่านผู้ชมครับ ก็สรุปว่าผมหมดประมาณ สองพัน กว่าเพชรท่านผู้ชมครับคือในการรับทั้งคาตานะทั้งแบบว่า คือได้คาตานะด้วยแล้วก็ได้เอ่อ อะไรวะ ไอวอลด้วยท่านผู้ชมครับก็คือหมดไป สองพัน กว่าเพชรนะครับก็รับกันเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมครับนี่ผมก็จะพาไปดูว่าคาตานะสวยไหมท่านผู้ชมแล้วถือได้หรือเปล่าเราก็จะมารีวิวเลยท่านผู้ชมว่ามันสวยไหมคาตานะตัวนี้ ราคาเปิดไม่แพงแพงตรงราคารีท่านผู้ชมนายเขาเป็นคาตานะน้ำไม่ใช่ตัวนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นคาตานะวารีตัวเก่าท่านผู้ชมครับนี่ เฮ้ยเพลิงสีครามท่านผู้ชม นี่มันคาตานะเพลิงสีครามชัดๆโอ้เป็นเพลิงสีม่วงท่านผู้ชมครับคือแบบว้าวสวยมากถือได้ไหมเนี่ย นี่ แสดงล็อบบี้ท่านผู้ชมถือได้ท่านผู้ชมโอ้โห ใช้ได้ท่านผู้ชมถือว่าโอเคอยู่ครับตัวใบมีดนี่มีละ มันมีเนี่ยมีแบบว่า เหมือนฟันเลื่อยที่ใบมีดท่านผู้ชมคือแบบสวยอยู่นะ ถือว่าได้อยู่ท่านผู้ชมตัวนี้คือแบบ เนี่ยเหมือนมีใบเลื่อยมีแบบว่าเป็นลายท่านผู้ชมลายแบบลายฟันเลื่อยท่านผู้ชมที่ใบมีดท่านผู้ชมมีความสวยงามแล้วก็มีไฟสีฟ้าท่านผู้ชมขึ้นที่มีดท่านผู้ชมเป็นเพลิงเพลิงทมิฬท่านผู้ชมครับก็เป็นคาตานะเพลิงทมิฬแล้วกันนะขอเรียกอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับเพลิงสีครามหรือเพลิงทมิฬอ่ะค่อนข้างมีความสวยงามท่านผู้ชมถ้าเทียบกับตัวนี้ตัวนี้เป็นเพลิงสีชมพูแต่ว่าตัวนี้ก็สวยแต่ว่าตัวนี้สวยกว่านะเพราะว่าถึงผมจะชอบสีชมพูก็เถอะบัตรมูลก็สวยท่านผู้ชมแต่ว่า เพลิงที่ลุกที่เนี่ยมันลุกมากกว่าอันนี้มันเป็นแค่ไอท่านผู้ชมแต่เนี้ยคือเป็นเพลิงเลยท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นพิษเฉยๆแต่ว่าผมว่าในมุมมองผมไอแนวลุกเนี้ยมันสวยกว่านะครับน้ำแต่นี้ก็สวยนะคาตานะน้ำก็ยอมรับว่ามันยังมีความสวยงามอยู่ เล่นซะนี้หมดราคาไปเลยคุณผู้ชม โอ้โหเพลิงสีนินคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรา ได้มาไอวอล ไอซ์วอลนะผู้ชมหนึ่งใน ice wall ที่รูปแบบเปลี่ยนไปคุณผู้ชมก็คืออย่างเนี้ยก็จะรูปแบบรูปแบบ ice wall ก็จะไม่เหมือน ice wall ทั่วไปคุณผู้ชมคือจะเป็นเหมือนเหล็กมีอะไรมีกั้นเนี่ยมามีซ้อนสองชั้นขึ้นมาแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนว่าแผงบังเกอร์คุณผู้ชมครับ แล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมก็คือแบบว่าเป็น ice wall ที่เหมือนกับว่าพับได้เป็นของส่วนนี้ก็ที่ X กับแมคลาเรนคุณผู้ชมครับ นี่ก็คือ ice wall ตัวหนึ่งที่ว่าว่ามีรูปทรงแปลกๆคล้ายๆกับตัวนี้คุณผู้ชมแต่ว่าตัวนี้จะไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งคือมันต่ำ มันทำให้แบบว่าเวลาตั้งบางทีมันต่ำเกินไปคุณผู้ชมว่าศัตรูมองเห็นเราได้แล้วกันไม่ค่อยมิดคุณผู้ชมส่วนตัวนี้น่าจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยคุณผู้ชมครับคือรูปทรงเป็นกระดูกเลยคุณผู้ชม โอ้สวยงามอย่างนี้ต้องสวมใส่ ไปลอง ice wall ในโซนฟรีสไตล์คุณผู้ชมครับเราก็ คือคนขี้อวดอะคุณผู้ชมครับคือแต่ผมก็ไม่ได้อวดแล้วนะผมแค่ไปลองเฉยๆคุณผู้ชมครับผมก็อยากรู้ว่า ice wall มันสวยไหมมันเป็นยังไงคุณผู้ชมครับแต่คาตานะนี่ อ่ะ ไม่แพงตรงการสุ่มนะคุณผู้ชมแพงตรงการรีคุณผู้ชมก็เกียมเพชรไว้คุณผู้ชมถ้าใครโชคดีเปิดมาแล้วเจอเลยก็ ไม่ถึงพันเพชรคุณผู้ชมแค่แปดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรน้องได้แน่นอนหมดการ์ดหมดหน้าตักอ่ะแปดร้อยยี่สิบเจ็ดเพชรแต่ถ้าน้องรีไม่เจอในสามครั้ง เตรียมใจเสียเพชรในการรีได้เลยคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าค่ารีแพงมากถ้าถามว่าในกิจกรรมนี้อะไรคุ้มกว่ากันระหว่างคาตานะกับ ice wall พี่บอกจากใจคุณผู้ชม คาตานะคุ้มกว่า ถ้าน้องรีเจอคาตานะน้องคือถ้าน้องมีงบน้อยอ่ะรีเจอคาตานะน้องเอาคาตานะไปเลยครับ ไม่ต้องลุ้น ice wall หรอกเชื่อพี่คาตานะสวยกว่าคุณผู้ชมและอีกอย่าง ice wall ถึงจะ ice wall เราจะใช้บ่อยกว่าคาตานะก็เถอะแต่ว่า ยังไงคาตานะก็ยังสวยกว่าอยู่คุณผู้ชมครับ เฮ้ยดูดิสวยสวยงามอย่ายิงเรานะขอเก็บ ice wall หน่อย นี่คุณผู้ชม นี่ สูงคุณผู้ชม ice wall สูงอยู่แล้วก็สีม่วงเฮ้ยขอดู ice wall ก่อนแป๊บนึงโอ้ย ไม่ได้เอาปืนมายิงซ้ำศพด้วยโอ้โห นี่คุณผู้ชมครับโอ้โหสวยนะคุณผู้ชมครับพอยืนเทียบแล้วคือแบบ รูปทรงสวยงามมากคุณผู้ชมแล้วก็ ice wall มันก็แบบว่าเป็นลวดลายคุณผู้ชมคือแบบว่าเนี่ยดูดิ เป็นหัวกะโหลกด้วยสวยงามมากคุณผู้ชม ice wall แป๊บนึง จะยืนดู ice wall เฉย ice wall หมดโอ้โหแล้วมีแค่สองลูกคุณผู้ชม ผมต้องวิ่งไปเอา ice wall ใช่ไหมเนี่ย คือมันสวยงามมากคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้าขอเราฟันหลังเธอสักทีได้ไหมอี เออเรียบร้อยหัวแตกเอาเลยเลยโอ้โห กลางวงกลางวงโคโน่นี่แอบครับแอบครับแอบหลัง ice wall สวยคุณผู้ชมว่ามีเหมือนลายไฟตรงนี้ด้วยคือเป็นสีม่วงคุณผู้ชมเป็นทีมสีม่วงแล้วคือเข้ากับคาตานะมากคาตานะนี่สวยมากคุณผู้ชมดูในเกม เป็นไฟสีฟ้าลุกที่คาตานะคุณผู้ชมก็คือมันสวยงามมากคุณผู้ชมคือแบบ เฮ้ยสวยจริง คือแบบทั้ง ice wall ทั้งคาตานะเลยแบบว่าสวยมากคุณผู้ชมครับคุณดูดิ เป็นหน้าเหมือนหน้าเอเลี่ยนหรือหน้ากะโหลกอะไรสักอย่างคุณผู้ชม ไปแล้วไม่เล่นแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย ปกติถ้าเกิดการรีวิวของก็จะสร้างห้องรีวิวกันใช่ไหมแต่ว่าพอดีว่าผมมีบัตรสร้างห้องนะแต่ว่าสร้างห้องมันต้องแบบว่าต้องมีสองคนนะผมไม่มีรหัสหนึ่งผมขี้เกียจเอาเข้าคุณผู้ชม ผมก็เลยไม่ได้นี่นะครับก็ตามนี้คุณผู้ชมหลักๆกิจกรรมเนี้ยเปิดการ์ดแปดร้อยเพชร รี แล้วแต่ดวงคุณผู้ชมของผมก็หมดไป สองพัน เพชรคุณผู้ชม สองพัน กว่าเพชรจากปกติมี แปดพัน กว่าใช่ไหมหมดไป สองพันคุณผู้ชมเกือบ สองพัน เออไม่ถึง สองพัน ด้วยในการรีคุณผู้ชมหลักหมดในการรีแล้วก็ได้ทั้งคาตานะทั้งไอ้นี่เลยคุณผู้ชมก็ประมาณเกือบ สองพัน นะครับก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมแต่หลักๆผมบอกเลยคาตานะสวยจริงๆยอมรับว่าสวยจริงนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เออระยะเวลากิจกรรมลืมบอกเออ เออระยะเวลากิจกรรมคุณผู้ชมครับก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่สิบหกตุลานะครับก็ก่อนวันที่สิบหกนะครับ ก็อย่าลืมมาสุ่มกันได้คุณผู้ชมครับลองดูนะครับเผื่อจะดวงดีโอ้แต่คาตานะสวย ไปแล้วบ๊ายบาย